ต่างๆที่ปรากฏอยู่ใน
เบิ่งพี่น้องทีมงานอบต
มหาสันเวสสันดรชาดกนี้
ทีมงานอบตเขาเจ้าเอื้นหยังเขาเจ้าเอื้นแต่งผ้าบอกว่าหยัง
แม้แต่ท่านมัทรีกันอยู่ก็ตามฟังแล้วรีบ
จัดผ้า
โอ้จัดผ้า
สงเคราะห์เอาหลักธรรมคำสอนมาใช้
อืมพี่น้อง
ในชีวิตประจำวันให้เกิดเป็นบารมีประการใดประการหนึ่ง เอาละในท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมในคราวนี้
ทีมงานอบตมาเองนะครับ โอ้งาม
เทศนาอวสานเน
ผู้จัดก็งามผ้าก็งามพี่น้อง
ในที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา
เบิ่ง เดี๋ยวผู้เป็นตาฮักเด้
ทางมัทรีนี้ ดังบาลีที่ว่าไว้ว่ายังปณรัญญามหาปฐวีอุณนาเทพวันเป็นต้น
เอฟซีเบิ่งเอาเด้อ
ขณะเมื่อพระเวสสันดรทรงบริจาค
ชีวิตในเกาหลี
ชีวิตในเกาหลี
ปิยบุตรเป็นมหาทานนั้นเกิดมหัศจรรย์
เฟซบุ๊กอะคนอุดรพัดถิ่น
มหาปฐวี
ทั้งเฟซทั้งยูทูบ
คือลั่นหวั่นไหวเกิดความโกลาหลเป็นอันเดียวกัน
ลงใจกัน เออพี่น้องสวยงามนะครับ
แห่งพระราชกุมารและกุมารีที่ชูชกนำไป
ตรงนี้กำลัง
จึงปรึกษากันว่าถ้าพระนางมัทรีเสด็จสู่อาสม
จัดงานนะพี่น้องพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ วันที่สองที่สามพี่น้อง
และเร็วไว้ก็จะมาพบกันหาชาลีที่พระเวสสันดรได้ประทานแก่ท้าวชูชกไป
อย่างงามนะครับ กำลังเตรียมงาน
จึงได้อ้อนวอนเทพเจ้าสามองค์ให้แปลงร่างเป็นราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลือง
พี่น้อง เสียงอาจจะ
มาขวางทางเอาไว้เพื่อให้
ดังในจักหน่อยนะครับ อาจจะดังจักหน่อยเพราะว่ามีเสียง
การ ให้บุตรทานของพระเวสสันดร
คนเปิดเครื่องนะครับ
ได้สำเร็จผลซึ่งเป็นชื่นชมโสมนัสอนุโมทนาทานที่พระสวามีได้ทำทุกประการ
ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ จัดผ้าพี่น้องนะครับ
ดังเล่ามาด้วยบรรหารเพราะอานิสงส์แห่งธรรมทานบารมีที่ทุกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้
พรุ่งนี้พระรัตนา หก เท่าไหร่วะ หกสิบองค์แม่นพี่น้องต้องต้องแปดสิบองค์นะครับตรงนี้
จงเป็นพลวะปัจจัยเสริมส่งให้ผู้เป็นเจ้าภาพพร้อมทั้งศาสนิกชนทั้งหลายที่มาร่วมงานมาร่วมสดับรับฟังในวันนี้ทุกท่าน
เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ ตกแต่งดอกไม้เรียบร้อยนะครับ
จงประสบแต่ความสุขความเจ
ตกแต่งดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ริญอันยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการ
พี่น้องโอ้สวยงามนะครับ ตอนนี้จัดนะครับ
กับทั้งเป็นปัจจัยในการรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจธรรมอันเป็นทางนำไปสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน
สวยงามมาก เรียบร้อยนะพี่น้อง พรุ่งนี้ วันงานนะครับ
การแสดง
สวยงามพี่น้องโอ้จัดผ้าแบบสวยงามนะครับ ย่าง ย่างอ้อมไปเบิ่งดอกไม้ก็ย่างมาหาผู้จัดผ้าอยู่
ไปดูเฟซบุ๊กไปดูในติ๊กต็อก
สวยงามพี่น้องสวยงามมากนะครับ
ยาวยาวมาเนี่ยมาเนี่ย ปูแม่เอาปูมามัดนี่แม่น้อง เอาไว้หนึ่งปูมามัด
นี่จะเป็นด้านหลัง ด้านหลัง สั่ง <laughs> อีกเหมือนเดิมพี่น้องครับอาจารย์นะครับช่างประจำวัด <laughs>
อ๋อตอนนี้
อันนี้เสร็จแล้วมั้ย
เสร็จแล้ว
โอ้ สวยงามตามท้องยัง พี่น้อง ฝีมือพ่อมอมเป็นผู้จับอยู่แต่ว่าอาจารย์เป็นผู้ยิง <laughs> อาจารย์เป็นผู้ยิงครับแต่ว่าเออผู้ตกแต่งนะครับโอ้สวยงามตามท้องเรื่อง
จับให้เด้ค่ะ
เออ ตกแต่งพะละ
เอาค่อยๆขึ้นเด้อ
ออกออกออกช่องไหนก่อน
เดี๋ยวจะสวดให้เบิ่ง เห็นเจ้าของแท้
มาเองค่ะวันนี้มาด้วยใจ
อ๋อเหรอโอ้ยต้องอย่างนี้สิ
บ่ได้ส่งมาประกวดบ่
บ่ค่ะไม่ต้องมาประกวดมาโดยเร่งด่วนโทรมาแล้วมาเลยไม่ได้ตั้งตัว
สาธุสาธุอนุโมทนา
เฮ็ดงานขนาดนี้ สวยงามมากนะครับเด้อ เอฟ ซี ก็ ผู้สาวจัดผ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้หลังไม้สุภาพมา
พอดีอยากเป็นคุณนายเมืองนอกอยู่ค่ะ อยากเป็นคุณนายเมืองนอกอยู่ จะเปลี่ยนได้บ้าง
ได้ ได้คือเก่าหั่นล่ะ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพ
เฮ็ดบ่งามนะ
งามงามคนงามคนเฮ็ดนั่นล่ะ คนเฮ็ดก็งามเนาะ อันนี้เพิ่นอยากเป็นคุณนายอัน ประเทศนอกว่าซั่นนะพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ
เมืองนอกอยู่โสดค่ะ
โสดโสดว่าซั่นแม่นบ่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
อันนี้
คันได้เป็นคนในเมืองนอกลาออกโลดนี่
ลาออกจากอบต
ลาออกจากอบตเลย
เอาเห็นกันบ่ล่ะฟังคุณ
ได้อยู่ได้บ่ได้ได้อยู่ยืนบ่แต่ว่าเอาสีเหลืองอีก อันนึงบ่เป็นหยังมันไงบ่บ่สีเหลืองมัน บ่ไปแมส
มันบ่ฮอด
อืม
ฉีกเอาฉีกเอาน้อง
เออมันได้สีเออเออได้
มาเบิ่งทั้งที่แบบพี่น้องเต็มเต็มป้ายเลยบัด เต็มป้ายเลยบัด
นิมนต์พระคุณเจ้าครับ เรามาเคลียร์ทุกคนปูเสือไว้ครับแล้วก็จัด
ตีออกมาโอ้เป็นดอกบัวแล้วพี่น้อง
รอลงปฏิโมกข์
มันก็งามนี่
ลงปฏิโมกข์เก้าโมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ
อันนั้นสีเหลืองอันนี้สีขาว
งามคือเก่าหั่นล่ะ คนผู้งามเป็นจังได๋งามคือเก่าหั่นล่ะ พี่น้องเบิ่งโลด
เจ้าไทยเนี่ยข่อยเศร้าเห็นได้บัดนี้
โอ้ยว่าซั่น
ไทยดูเว้ย
ผู้ผู้สาวจะได้จะไปอายกล้องมานะ
เจ้าเฮ็ดได้บ่เนี่ย
ปล่อยไปเฮ็ดดิสิ
เออ
โอ้ยอย่าว่าเถอะ คนผู้งามสิมาใจดำมันเถอะ
บ่พร้อมออกกล้องยังว่าห่วยมื้อนี้
บ่ได้ไปขายครีมมาบ่
บ่ มาเลยมาแต่หน้าแลนมาโลด
ไปยังไงนั่นไป
ไปปลูกยางค่ะไปปลูกซอย
อืมมื้อหน้าบอกแล้วสิไปซอย
ปลูกยาง มื้ออื่นนี่ล่ะพร้อมบ่ซั่นบ่ต้องมื้อหน้าดอก
ฮะ อะไรล่ะ
ตายสิบ่ไปถ่ายแต่คอนเทนต์กันอยู่หั่นบ่ไปนะ
เอาผู้หนึ่งก็
ให้ข่อยทายตัวเจ้าเป็นผู้ปลูกตัวเนาะ
เออ
ปลูกยางไงดิ
เออ
แม่น
มาทายแต่ข่อยเขาก็ได้เฮ็ดเวียกเบิดปีตัว
สวยงามสวยงามพี่น้อง นี่อันนี้มือคนซื้อที่คนจะฟังทีที่พี่น้อง